ครับผมสวัสดีครับห่านฟ้า Channel ครับผม ครับมื้อนี้ วันที่2เมษายนนะครับ63พ.ศ. 63ครับ พายุ ลมร้อนมาครับอยู่บ้านยางใหญ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานพายุครับ ตกไป ประมาณ บ่าย 3:30ครับ จะพามาเบิ่งอยู่สวนหม่องไอ เตาเผาถ่านครับผมเตาเผาถ่านของ ผมครับผม ที่เผาไว้ครับที่มุ่งสังกะสีไว้ครับผม ตอนนี้กำลังสิย่างไปเตา เผาด้วยครับ หม่องนี้ต้นไม้กกไม้ก็ ล่มครับผม ต้นใหญ่จน ต้นบางใหญ่ก็ยังล่มอาจจะเป็นฝ้าหรือล่มมาทางนี้แหละครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวนของพ่อใหญ่นะครับ ต้น แห้งๆครับพายุแห้งเลย แห้งเท่าที่เคยมีมาแล้วครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมมาอยู่นี่ แต่ว่าอาจจะมีแห้งกว่านี้กับบ่หูน้ำ ก่อนหน้านี้ของผู้เฒ่าเพิ่น จะพาไปเบิ่งเตา เผาถ่านผมครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสวนสำหรับที่ไถไว้สำหรับปลูกหอมนะครับสวนนี้จะไว้ไถปลูกหอม ปลูกหอมแดงครับ จะเป็นสวนตรงนี้ครับกอไผ่ก็ เอียงครับผม กอไผ่ก็เอียงไปตามล่มไปทางนี้นะครับผม ล่มไปทางนี้ นี่มันเตาเผาถ่านข่อย บ่เหลือจักแผ่นเลยสังกะสี ปาดไปจนหมดเลยครับพี่น้อง นี่เตาหนึ่งครับผม แต่ว่าเตาตัวนี้บ่ทันได้มุ่งครับมามุ่งฝั่งนี้มุ่งฝั่งตัวนี้ครับผม มุ่งทางผี บ่เหลือจักแผ่นแล้วครับไปผุ่นหมดแล้วครับผม สาทรายยาย่างไปหมดแล้วครับผมโอ้ย เตาเผาถ่าน ก็จะ ว่างจะคอยจะมามุ่งไม่ละครับผม พามาเบิ่งผลงานครับเตาตัวนี้กำลังเผา กำลังปิดปากเตาไปนะครับฟังมือสองมือนี่ครับผม มันก็ยังมีความร้อนอยู่ครับไอความร้อนยังออกมาอยู่ครับ เพราะว่าฝนมันตกใส่ครับ ไอความร้อนมันก็จะเป็นไอความร้อนอันนี้บ่แม่นควันนะครับ ไอความร้อนครับแม่น หมองนี้ก็จะมุ่งสังกะสีไว้อยู่นะครับแต่ว่า ไปหมดแล้วครับผมไปทางพุ่นหมดลมมันไปพุ่นครับ อ๋อก็จะเหลืออยู่ อู้คือสีมาแห้งค่ะครับเนาะ เหลือแผ่นนี้แผ่นนี้เพราะว่าแผ่นนี้มันขาด มันก็เลยก่อใหม่ไว้ได้ จังค่อยจะมามุ่งใหม่ครับผม จะไปเบิ่งว่าอัน มันปลิวไปไกลปานใดครับสังกะสี นี่แผ่นหนึ่งเดี๋ยวเก็บออกจาก ทางบนครับ ไปทางพุ่นดีกว่าครับ ก็จะทำการมุ่งใหม่ๆให้มันแน่นหนา มาตรฐานกว่านี้ครับ นี่ครับ สังกะสี สังกะสีก็จะ มากองกระเหยาะกันอยู่นี่ครับ ก็จะหลายแผ่นอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเก็บมารวมกันไว้จึงจะมุ่งใหม่แต่ว่าหมองกองเฟืองนี่บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่า ตอกตะปูแน่น แน่นดีอยู่ เฮ็ดใหม่ครับตัวนี้ แม่มสังกะสีไปหอดไก่ครับ ไปเก็บสังกะสีครับ หอดเกิดบ่นอน โลมเด่น ต้องย่างไปทางปุ่น ปลิวมาไกลประมาณ50 เมตรเลยครับ ปลิวมาไกลอยู่ เกือบหอดบ้านพระเจ้าละ เดี๋ยวไปเก็บสังกะสีครับ มันนี้ก็จะเป็นไอ้ สวนหอมของ ชาวบ้านย่างนี่นะครับผมนี่เป็นสวนหอมนะครับตรงนี้ ตรงที่ทางไว้เตรียมดินไว้ครับ เตรียมดินไว้ปลูก มาแห้งคักครับ ส่วนในบ้านก็ลมแห้งนะครับตอนนั้นผมอยู่บ้านอยู่ครับ แต่ออกมาสวนนี่ก็สิเป็นตาย้านครับ เก็บสังกะสีครับมือหนึ่งถือสังกะสีมือหนึ่ง ถือกล่องครับ เดี๋ยวว่ามันจะสั่นหน่อยครับผม เก็บไปร่วมกันพุ่นนะครับ โอ้ย แต่บ่ทันได้เว้าเรื่องของโควิดเด้อครับเด้อ ไปได้มื้อนี้ตอนนี้2 เมษายนนี่ประมาณ ผู้ติดเชื้อนี่ประมาณ 1,800 กว่าคนนะครับ แต่จังได๋ก็ เฮาก็ต้องผ่าน มันไปให้ได้นะครับเนาะ ผ่านไปนำกันนี่นะครับ บ่อยากให้ไผเป็นหยังหรอกครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่ โอ้ยเมื่อย แต่มื้อนี้บ่ทันได้รวมมื้อนี้ว่าผู้ติดเชื้อเท่าใดนะครับก็ ข้อมูลบ่ทันได้แน่นอนครับตัวนี้ณที่มื้อนี้ที่ผมเว้านี่ก็ประมาณ 1,800 กว่าคนนะครับ ก็ซอยๆครับผมซอยๆกัน เดี๋ยว หยุดเชื้อเพื่อชาติ หยุดเชื้อโดยการอยู่บ้านครับ อย่าไปเลาะกินเหล้าทางใด อย่าไปเลาะทางใด สิไปก็ใส่หน้ากากครับ ยุคนี้ บ่เคย จังซี่จักเทื่อ วางไว้จังซี่ครับ อาจจะบ่มีลมมาซ้ำอีกครับ เราจะมาเก็บมัน ก็เป็นหม่องตะไคร้ปลูกตะไคร้ครับ จักเสียมจักเครื่องมือได้ไอ้ ปลิวไปถิ่มหมดเลย สิมาแบบโอ้ยเป็นตาย้าน ครับ นี่ครับปากเตา ปากเตาไอ้ ตรงนี้ก็จะ เป็นหม่องมุงสังกะสีเดี๋ยวก็จะได้มุงใหม่แล้วครับผมตรงนี้ ไปผุนหมดครับผม โอ้ย ไข่อยู่ครับเตาบ่รู้ อ๋อเตานี่คือเป็นเตาแผ่นสังกะสีนะครับ ปิดโอ้ยปิดด้วยแผ่นเหล็กครับผม เดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งแผ่นเหล็กไกลๆนี่ครับ นี่ครับแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กครับยังฮ้อนอยู่ครับฮ้อนวือๆเลยครับ ถ้าผู้ใดอยากให้รีวิวไอ้วิธีการเผาไว้ถ้าเอาฟืนลง ก่อนสิเอาฟืนลงว่าเตามันเป็นลักษณะแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ เดี๋ยวบ่าวห่านฟ้าสิมารีวิวให้เบิ่ง ตรงนี้มันก็จะเป็นหลุมๆนะครับ เพราะว่าเหล็กมันอ่อน เอาดินถมนะครับ ต้องไปเมี้ยนสังกะสีแล้วบัดนี้ เฮ้ย ผลงานของพายุลมร้อนครับ ลุงประยุทธ์สิจ่ายบ่เนาะครับนี่ ถ้าเพิ่นจ่ายจัก 5,000 ก็สิพอได้มามุงสังกะสีอยู่ครับ ถ้าเพิ่นเหลือตน พอได้ซื้อสังกะสีใหม่มามุงนะครับ จะบ่ได้เปียก ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปเก็บสังกะสีรวมกันครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวห่านฟ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีหยังนำเสนอก็จั่งค่อยว่ากันครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ